กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล1ไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่างวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมไปดูสวนชมพู่ทับทิมจันทร์กันครับได้ข่าวว่าตั้งแต่ปลูกมารอบนี้จะเป็นรอบที่ดกที่สุดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิจิตรครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ครับผมจะนำคุณผู้ชมมาดูสวนชมพู่ทับทิมจันทร์ครับของเกษตรกรใน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับซึ่งเป็นเกษตรกรที่ลดการใช้เคมีโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีนะครับแต่หันมาใช้สารสกัดอินทรีย์นะครับโดยเฉพาะกอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นสวนชมพู่นะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังล่องเรือไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชมพู่ที่ได้ใช้กอแก้วนาโนชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลที่เรียกว่า2เกลอมหัศจรรย์นั้น เมื่อใช้แล้วมหัศจรรย์แบบไหนอย่างไรนะครับเรามาทำความรู้จักกับคุณลุงนะครับและก็พูดคุยไปพร้อมๆกันเลยครับครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณลุงแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ผมชื่อลุงเอ๋ครับ
คุณลุงเอ๋นะ
ครับครับแถวนี้เรียกลุงเอ๋ทั้งนั้นแหละครับ
ครับ แถวนี้เขาเรียกว่าคุณลุงเอ๋
ครับ
คุณลุงเอ๋เนี่ยเดี๋ยวช้าๆนิดนึงครับคุณลุงครับเดี๋ยวจะชนกับต้นชมพู่ครับคุณลุงเอ๋เนี่ยปลูกชมพู่มานานยังครับ
ปลูกมา7 ปีแล้วล่ะครับ
นี่สวนนี่7 ปีแล้วเหรอคุณลุง
ครับ
ทั้งหมดพื้นที่กี่ไร่ครับคุณลุงเนี่ย
พื้นที่มัน3 ไร่แต่เหลือไม่ค่อยเต็มหรอกเพราะตักโคกปลูกบ้านไปด้วย
อ๋อ3 ไร่แต่ว่าเราก็ปลูกบ้านด้วยปลูกชมพู่ด้วยขุดเป็นร่องสวนด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยชมพู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคุณลุงใช้ปุ๋ยอะไรเอ่ย
ก็ทั่วไปอ่ะ
ตามท้องตลาดทั่วๆไป
ตามท้องตลาดทั่วไป
แล้วมารู้จักกอแก้วได้ยังไงคุณลุง
ก็ตามโทรทัศน์โฆษณาฮะที่ออกรายการ
ดูในทีวี
<laughs> ดูในทีวีอ่ะ
ครับแล้วได้ใช้กอแก้วมานานยังครับ
ก็ประมาณ4 เดือนกว่านี่เนี่ย
นี่4 เดือนกว่าแล้วเหรอ
ครับ
ตั้งแต่ฉีดมามันเปลี่ยนแปลงแตกต่างไหม
มันเปลี่ยนแปลงคือใบมันเขียวดอกมันก็ออกมาเรื่อยๆ
ครับคุณลุงหยุดตรงนี้นิดหนึ่งครับเดี๋ยวจะคุยตรงนี้นิดหนึ่งครับอยากให้ดูโอ้โหคุณผู้ชมครับเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่านี่มันดกเกินเหตุเปล่าครับคุณลุงครับ
ดกเกินเหตุ
ดกเกินเหตุเลยใช่ไหมเนี่ย
ต้องติดทิ้งเยอะไม่งั้นห่อไม่ได้
อ๋อมันต้องปลิดทิ้งด้วยใช่ไหม
ครับครับ
ครับคุณลุงใช้มา 3-4 เดือน
ครับ
นะครับใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับคุณลุงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งดิ
มันก็ดีขึ้น
ครับเป็นยังไงที่ว่าดีนี่มันเปลี่ยนแปลงไปมันเขียวขึ้น
มันคือ มันเขียวขึ้นพวกโรคพวกตัวแมลงก็ไม่ค่อยกวน
มัน โรคแมลงต่างๆก็ไม่ค่อยกวน
ครับมีก็น้อย
เรื่องดกนี่ดีไหมดกไหม
ดกดีแน่
การติดลูกการออกดอกเนี่ยดอกเยอะๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยดอกเยอะขนาดนี้นะเนี่ยมันติดลูกดีไหมครับ
ติดดีครับ
ติดดีจนต้องปิดทิ้ง
แล้วขั้วเหนียวดีด้วย
ขั้วเหนียวดีด้วย
ครับ
ครับตั้งแต่ใช้มาเนี่ยลูกโตจนได้ขายมั่งแล้วหรือยังครับ
ได้ขายไปหลายรุ่นแล้วล่ะครับแต่มันยังไม่ค่อยเยอะเพราะเพิ่งจะใช้ไงไม่ได้ใช้นาน
ทีนี้ คุณลุงเคยสังเกตไหมว่ารสชาติของลูกที่จะได้ใช้กอแก้วนาโนเนี่ยมันมีรสชาติดีไหมผิวพรรณของลูกสวยไหม
รสชาติมันดีขึ้นหวานสีก็เข้มจัด
ครับ อ๋อ
เนื้อแข็ง
ครับ โอ้เนื้อแข็งกรอบ
เนื้อแข็งกรอบแล้วก็ข้อสำคัญคือไม่ค่อยมีการแตกหัว
ครับ อ่ะมันมีแตกหัวมันเป็นยังไงครับ
มาคือหัวพอไว้พอลูกแก่หน่อยหัวมันจะระเบิดหัวมันแตกแล้วไง
อ๋อ
แต่ว่ารุ่นที่ผมแก่ไปนี่ไม่มีเลยนะ
ตั้งแต่ใช้กอแก้วมานี่ไม่มีเลยไอ้เรื่องของแตกที่หัวเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อนั่นมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างเนี้ยคุณลุงครับเนี่ยแล้วจะเริ่มห่อเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เนี่ยก็กล่าวว่าจะวันที่ 1เนี่ยหมายห่อไปแล้วแขกเขาหยุด
เขาจะเริ่มห่อชมพู่กันตอนไหนครับตอนที่ว่า
อ๋อเนี่ย
เกสรมัน
เกสรหลุดแล้วมันเป็นมีเนื้อนิดๆ
ยังไงเอ่ยเดี๋ยวให้คุณลุงชี้ให้ดูนิดนึง
เนี่ย
เดี๋ยวกล้องตามทันไหมครับเดี๋ยว
มัน ไม่เป็นไร
ครับ
เนี่ยเขาจะต้องมีเนื้ออย่างขนาดนี้มีเนื้อแบบนี้
นี่ ครับ อ๋อที่ติดเนื้อแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ครับครับครับ
นี่วิธีการที่ชมพู่
ครับครับ
พอดอกพอเกสรหลุด
ครับ
นะครับอย่างนี้ก็เริ่มห่อได้
ครับ
นะครับนี่มันออกมาทั้งต้นทั้งกิ่งยาวไปหมดแล้วจะเก็บไว้ยังไงครับคุณลุงครับเนี่ย
<laughs>
เราจะกิ่งหนึ่งเนี่ยเราไว้กี่ช่อครับเนี่ย
อย่างนี้ก็เอาไอ้อย่างนี้กิ่งไอ้ยอดไอ้อย่างนี้โด่งๆก็ไม่เอา
อย่างนี้ตัดทิ้งเลยเก็บทิ้งเลย
ครับครับเอาแต่ที่มันห้อยๆข้างล่างอย่างนี้
อ๋อเอา
ถ้าสองลูกนี่เราก็ไม่เอาเราเอาสามสี่ลูกข้างในอย่างนี้
ไอ้ที่ติด ชี้ขึ้นบนไม่เอาแต่จะเน้นไอ้ที่มันห้อยลงมาข้างล่าง
ครับครับมันพอ เอาเน้นห้อย ครับถ้าข้างบนเอาไว้แล้วพอแก่พอใหญ่ลูกมันใจควบจะหัก
อ๋อมันน้ำหนักรับน้ำหนักไม่ไหว
ครับ เพราะว่าพวงหนึ่งเนี่ยเอาไว้สี่ลูกเนี่ยประมาณครึ่งโลครึ่งโลกว่า
พวงหนึ่งเนี่ย
ครับ
สี่ลูกเนี่ยประมาณครึ่งกิโลกว่าแล้วเหรอ
ครึ่งโลกว่า
โอ้โห กิโลเท่าไหร่ครับคุณลุงเนี่ย
ตอนนี้ก็30 กว่าบาท
กิโล30 กว่าบาท
ครับ
ท่านี้ <coughs> นี่เก็บได้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเนี่ย
ก็มันมีเรื่อยๆอ่ะ
ก็ต้องพายเรืออย่างเงี้ย
ครับครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
ทุกวันต้องเข้ามาเก็บมาห่อมาคอยดูแล
ใช่ใช่มาดู คือมาอยู่กับเขาทุกวันแหละ
ครับทีนี้การฉีดกอแก้วนาโน <coughs> คุณลุงใช้วิธีการฉีดกี่วันฉีดครั้งหนึ่งยังไงเอ่ย
ตอนแรกใช้10 วันเดี๋ยวนี้มาใช้1 อาทิตย์ต่อ1 ครั้ง
ครับ อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
อัตราส่วนล่ะครับคุณลุงครับ
อัตราส่วนก็น้ำ7 ปี๊บก็ใส่2 แคปซูล
น้ำ7 ปี๊บ
ครับ
7 ปี๊บนะประมาณ200 ลิตรใช่ไหมฮะ
140 กว่าลิตร
140 ลิตร
140 กว่าลิตรใช้2แคปซูล
ครับ ครับ
อ๋อ
แล้วก็อย่างน้ำ
อย่างน้ำก็70
อย่างน้ำก็อีก70
ครับ
ซีซีนะ
70 ซีซีครับ
โอ้ใช้เข้มนะคุณลุงนะต้องลดกว่านี้อีกก็ได้นะประหยัดกว่าด้วย
ครับ
ปีละ10 ซีซี
7 ปี๊บก็70 ซีซี
ก็ 20 ลิตร10
ต้อง
ซีซี
ครับ
ที่ลุงใช้
ทีนี้ก็
เนี่ยมันมีตลอดอย่างนี้แหละเนี่ย
ครับทีนี้ตั้งแต่การใช้กอแก้วนาโนชนิดน้ำกับชนิดแคปซูลมา แตกต่างไหมความประหยัดในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเดิมมาคุณลุง
โอ้มันประหยัดกว่ากันเยอะเลยครับ ปกติมันบาทนี้ผมก็ต้องลง10,000 กว่าแล้ว
ปกติเนี่ยถ้ามาตอนนี้เนี่ยต้องไปหมื่นกว่าแล้ว
ครับ
ปัจจุบันนี้ใช้กอแก้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปัจจุบันนี้4,000ก็ยังไม่หมด
4,000 บาทยังไม่หมดครับคุณผู้ชม <laughs> เดิมทีนี่ต้องไปหมื่นกว่าไปแล้วนะแต่ว่าใช้กอแก้วนาโนชนิดน้ำกับชนิดแคปซูล2
ใช่ใช่
เกลอมาอาจารย์ 4,000 กว่ายังไม่หมดเลย
ครับ
ประหยัดไป
ก็ประหยัดไปครึ่งกว่านี่
ครึ่งกว่าโอ้โห
ที่มัน
พอใจไหมคุณลุงเนี่ย
ได้กำไรตรงที่มันยังไม่หมดนี่นะ
ได้กำไร <laughs> ที่มันยังไม่หมดนะครับนอกจากผลผลิตที่ดีขึ้นดกมากขึ้น
ครับ
ติดลูกดีรสชาติดี
ครับ
ตลาดต้องการไหมครับ
ก็คนซื้อเขาก็เอาไปขายเขาบอกว่าดี
ดีใช่ไหม
คนถามว่าเจ้านี้มาหรือยัง
โอ้ถามหาคุณลุงเลย
ครับครับ
คุณลุงเอ๋มายังจะพูดทับทิมจันทร์อย่างเงี้ยนะ
แสดงว่าทั้งสีกับรสชาติเริ่มดีขึ้นด้วย
ครับ เริ่มดีขึ้นเยอะเลยล่ะ
แล้วสภาพของลำต้นนะครับต้นที่มันสมบูรณ์ขึ้นไหมหรือยังไง
ต้นสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยล่ะ สมบูรณ์ขึ้นเยอะ
ฮะ เพราะว่าจริงๆแล้ว7 ปีเนี่ยมันก็ต้องตัดแต่งอยู่ตลอดทุกปีใช่ไหมคุณลุง
ใช่ใช่
พอเก็บหมดมันก็ต้องตัดแต่งต่อใช่ไหม
ครับ
ทีนี้การติดลูกมันออกทั้งปีหรือปีละครั้งครับเนี่ย
มันออกถ้าพูดถึงปกติแล้วมันจะออกปีละครั้งแต่นี่เขามีมาเรื่อยๆแต่ไม่เยอะมีเรื่อยๆแต่มันเนี่ยมาถึงหน้านี่มันเยอะ
จริงๆฤดูของเขาเนี่ยชมพู่ทับทิมจันทร์เนี่ยมันเป็นปีเป็นเดือนไหนครับ
นี่แหละประมาณพฤศจิกาธันวานี่แหละครับ
พฤศจิกาธันวา
ธัน ครับที่หน้าเขาเนี่ย
ก็เป็น หน้าของชมพู่เลย
ครับอากาศหนาวก็ออกแหละว่างั้นเถอะ
อ๋อครับ
ชอบอากาศหนาว
แต่ว่าของคุณลุงเนี่ยก็เก็บได้มาตลอด
ครับ
และที่ดูจากเนี่ยดูที่ต้นนะฮะที่ดอกกำลังบานที่กำลังติดดอกติดลูกเนี่ยคิดว่าคงจะมีไปเป็นตลอดเวลาแล้วบ้างเนี่ย
ก็ไม่รู้ผมคิดว่าคงจะมีมานานแต่คงจะไปอีกนานกว่าจะหมดอันนี้เนี่ย
ไปอีกนานนะครับครับคุณผู้ชมครับอยากให้
ครับ เพราะเนี่ยมันมีรุ่นบานๆได้รุ่นตุมๆเยอะๆเนี่ย
นี่คุณผู้ชมครับอยากให้กล้องจับอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมอย่างเงี้ยนี่ปลายนี่บานแล้ว
ครับ
นะครับและที่ยังไม่บานนี่ก็มี
ครับ
นะครับและไอ้ที่ติดลูกที่คุณลุงห่อไว้นะฮะก็มีเนี่ยจากฝั่งนี้นี่ก็ห่อแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะครับฝั่งนี้ก็ห่อแทบหมดแล้วครับ นะฮะที่ยังดอกกำลังตูมที่ยังกำลังบานนะครับและที่เริ่มห่อนะครับก็มีครับคุณผู้ชมฮะนี่ห่อแล้วนี่ห่อไว้ข้างในแล้วนะพอเป็นเนื้อแล้วก็ห่อตอนห่อนี่มันยังไม่แดงนะคุณลุงเนาะ
ยังครับ
ครับ
พอมีเป็นเนื้อพอเป็นเนื้อก็เริ่มห่อ
โอ้โหแล้วมันดกขนาดนี้คุณลุงนี่จะไหวไหมล่ะเนี่ยนี่ต้องค้ำทำไม้ค้ำกิ่งไว้เลย
ครับครับไม่ค้ำไม่ได้หักหมดครับ
โอ้โห
เนี่ยปีนี้ผมค้ำไม้ไปตาม400 กว่าอันนึงอะ
ปีนี้
ครับ
มากกว่าเดิมไหมครับ
มากกว่าปีแล้วค้ำไม่กี่อัน เนี่ยก็มองเห็นไม้เก่าๆในไม้ปีแล้วนี่มีไม้ใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับใช่ใช่ครับคุณผู้ชมมานี่ไม้ค้ำใหม่นะปีนี้คุณลุงบอกว่าลงทุนไม้ใหม่ที่ต้องเอามาค้ำเนี่ย400 กว่าอัน
ใช่
จากของเดิมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย
มีไม่กี่อันหรอก
มีไม่กี่อันนี่แสดงให้เห็นถึงว่าความดกของ ชมพู่
ใช่
นะครับว่าดกขนาดไหน เห็นแล้วเพลินฮะ วันนี้นอกจากว่าได้ ชมสวนชมพู่นะครับอย่ามานั่งเรือให้คุณลุงได้ถ่อให้นั่งอีก <laughs> ผมไม่เคยมานั่งเรืออย่างนี้เลยนะคุณลุงนะ
ไม่เคยเลย
ครับไม่เคยเลยนี่ยังเสียวๆเลยว่า
เอาละ ไม่ล่มไม่ล่ม
จะรับน้ำหนักได้หรือไม่เนี่ย
เนี่ยผม7-8 คนแขกห่อก็ขากลับก็รับกลับหมดแหละ
ครับ ไปทางโน้นได้ไหม ทางโน้น
ได้ได้
มี ทางโน้นมีช่องทางไปได้ไหม
ได้ได้ได้ เดินได้รอบ
ครับ
เนี่ย
อ๋อไปได้รอบ
ครับ
คือมีทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราพายเรือล่องมาเนี่ยแทบจะรอบสวนนี่ไม่ได้เข้าร่องกลางเลยนะครับมาตามแนวตะเข็บอย่างเดียว
ไม่
นะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปข้างในเนี่ย
มันก็แบบนี้
มันบนท้องร่องเนี่ยเราเดินไม่ได้ เพราะว่าติดลำติดต้นติดใบติดอะไรอย่างนี้หมด
เก่งเก่งเก่งมันเยอะ
กิ่งมันเยอะ เพราะว่าตัดความสูงออก นะให้แผ่ออกข้างเพราะนั้นแล้วมันจะเต็มท้องร่อง โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่ห่อดูสิครับไอ้ที่ห่อแล้วเนี่ย
ลองนี่ห่อแล้ว
นี่ที่ห่อ เดี๋ยวให้กล้องจับทางนี้นิดหนึ่ง <coughs> กิ่งนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่กิ่งเล็กๆเนี่ยห่อไว้1 2 3 4 4ช่อครับ1 2 3 4ถุงนะครับ ห่อ4ช่อกิ่งนิดเดียวนะครับ แล้วก็ที่คุณลุงห่อไว้จ้างคนงานห่อไหมครับเนี่ย
จ้างครับ
อ๋อนี่ต้องจ้างคนงานขึ้นมาห่อเนาะ
ครับไม่งั้นเดี๋ยวพอเป็นเนื้อแล้วห่อไม่ทันรางวัลทองต่อยไง
อ๋อการห่อเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างครับคุณลุง
ก็ช่วยไอ้การตัวมันมาแมลงวันทองต่อย
กันแมลงวันที่จะมาเจาะ
ครับครับ
ครับ เรื่องผิวของผลเนี่ยมีผลไหมเวลาเราห่อแล้วเนี่ย
มันจะ มัน
ทำให้มันดีขึ้นสวยขึ้นสดขึ้นไหม
ทำให้ ใช่ใช่ดีขึ้นสดขึ้น
ไม่ถูกอะไรมารบกวนด้วย
ครับครับ
โอ
คือแม้ลงไม่กวนนะ
ครับ
ตั้งแต่ใช้ใหญ่ๆของกอแก้วน้ำก็ดี
ครับ
เนี่ย
ใช้แล้วดีขึ้นด้วยโอ้โหครับคุณผู้ชมโอ้โหต้นนี่ดูฝั่งนี้
ครับครับ
แล้วจากห่ออย่างเงี้ยคุณลุงอีกกี่เดือนถึงจะเก็บขายได้ครับ
ก็ประมาณ25 วันถึง30 วัน
อ๋อเดือนเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
หลังจากที่เราห่อไปแล้วเดือนเดียวก็ขายได้
ครับ
เร็วนะ
ประมาณเดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ไปได้อีกเท่าไหร่อีกกี่เดือนหนึ่งกว่าจะหมดเนี่ยเห็นดอกมันออกมาเรื่อยๆครับ
ก็มันพอดอกบานก็ต้องห่อไปเรื่อยๆผมก็กำหนดไม่ถูกมันจะหมดตอนไหนเพราะว่ามันออกมาเรื่อย
ครับก็เห็นออกมาเรื่อย ใช่ไหมฮะ
คือพอใช้กอแก้วแล้วมันออกไม่หยุด
มันออกเรื่อยมานี่ผม
ออกไม่หยุดกำหนดวันหมดไม่ได้
กำหนดไม่ได้ว่าจะหมดวันไหน เนี่ยอย่างเงี้ยดอกบานนี่ แล้วเริ่มออกดอกใหม่ก็มีเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเพิ่งจะเป็นแบบนี้ป่ะ
ครับ ครับ
มันจะอยู่ร่องนี้หัวทางไหนไม่รู้ดูเดี๋ยว่แตก
ที กำลังจะ แตกออกมาใหม่
ครับคุณจะแตกเหมือนแปมๆให้เห็นว่าเป็นดอก เดี๋ยวมันจะเจอหรือเปล่าเนี่ยมันมีอยู่
โอ้โหนี่ดกมากดูมารอบสวนนะครับพื้นที่ประมาณ3 ไร่ โอ้โหในกิ่งนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยห่อ ยาว1 2 3 4 5 6ไปนู่นเลยครับ ยาว ออกมาโอ้โห พอใจไหมครับคุณลุงครับ
พอใจครับ นี่เริ่มสีเริ่มแดงนี่เริ่มแดงเริ่มแดง
อ๋อนี่เริ่มมีสีแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้เริ่มมีสีนะนี่เริ่มติดเนื้อเริ่มมีสีแล้ว
ครับเริ่มมีสีเริ่มมีสี เริ่มมีเนื้อ
อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวตรงกลางไม่ได้เข้านะตรงกลางก็แน่นกว่านี้อีก
ครับตรงกลางร่องกลางนี่แน่นกว่าใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวอยากจะขึ้นไปเดินชมข้างบนร่องสักหน่อยไปทางร่องไหนดีครับ
จะชมบนร่องสักหน่อย ก็แล้วแต่จะเดินร่องไหนก็เหมือนกันหมด
เหมือนกันทุกร่องเลย เดี๋ยวเราเข้าไปทางร่องกลางโน้นเดี๋ยววนไปทางหัว
ที
สวนด้านโน้น
นี้กล้องจะเดินไม่ได้ดิตรงกลางร่อง
ครับ เดี๋ยวก็กล้องตรงจะขึ้นด้านนี้เลยส่งกล้องทางร่องนี้ก่อน เดี๋ยวเข้ามาส่งทางด้านนี้ก่อน
เดี๋ยว
ให้ตากล้องเราลงไปวัดดวงบนท้องร่องก่อน
ดูตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้เหมือนกันกลางร่อง
ครับนี่ตรงนี้ช่องว่าง โอ้โหส่วนฝั่งนี้คุณลุงเนี่ยขวามือเนี่ยโอ้โหนี่ดกมากเลยเนี่ยโอ้โห
เนี่ยอย่างนี้ทุกร่องแหละ
เป็นอย่างนี้เลยนี่ตั้งแต่ใช้กอแก้วมานี่ดกขนาดนี้เลย
ครับ เนี่ยขนาดนี้
โอ้โหนี่แตกต่างจากเดิมไหมล่ะครับคุณลุงครับ
แตกต่างกันเยอะ
สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับมองไปทางไหนนะครับคุณผู้ชมไปไม่ว่าจะกี่ร่องกี่ร่องที่วนมานี่ยังไม่รอบเลยแต่ดกอย่างนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้โหนี่อยากให้กล้องจับไปทางด้านนี้
นี่นะหนอน
มีถุงเนี่ยพลาสติกมองเห็นเลยขาวไปหมด
กินต้น หนอนกินกิ่ง
อ๋อนั่นที่มันมี
นี่หนอนกินกิ่ง
ครับ โอ้โหฝั่งนี้นะถ้ากล้องเห็นนะด้านนี้จะรู้เลยคุณผู้ชมจะรู้ว่าโอ้โหข้างนี้ขาวโพลนไปหมดเลย ครับเดี๋ยวรอนิดหนึ่งคุณลุงรอนิดหนึ่ง
เดินไม่ได้นะอาจารย์
ครับ เนี่ยที่สีแดงๆเนี่ยฮะนี่ใกล้จะเก็บแล้วใช่ไหมคุณลุงเนี่ย
นั่น ใช่ใช่ใช่
ครับ
ให้น้องข้ามมาลองนี้
ชอบไหม
มานี่มานี่เข้ามา เข้ามา
ไม่ดีไม่ต้องกลัวล่ม
ไม่ต้องกลัวล้ม
เหยียบได้เหยียบข้างๆก็ได้ไม่ต้องกลัวล่ม ขออย่างเดียวอย่าตกน้ำเองแล้วกัน
อย่าตกอย่างเดียว
ล่มไม่ล่มรับรองได้
ความข้ามไปฝั่งโน้นอ่ะ เฮ้ย
ระวังระวังเลยว่าออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่
เนี่ยไอ้ลูกที่นี่
เนี่ยเริ่มเข้าสีแล้วนี่เริ่มเข้าสีแต่ยังเก็บไม่ได้
ครับ ยังเข้าสิอีกกี่วันนะคุณลุงถึงจะเก็บได้เนี่ย
อีกนี้ต้องประมาณสัก10 กว่าวัน ประมาณ2 อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์อ่ะ
ครับเดี๋ยวคุณลุงจอดตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนิดหนึ่ง
ครับครับ เอาเลยครับครับ
เดี๋ยวจะแกะถุงให้ถ่ายให้ดูหน่อยว่าครับโอ้โหนี่สนุกสนาน ครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตแกะนิดหนึ่งคุณลุง
เอาเลยครับตามสบาย
ดูข้างในว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับครับ ดูสีแล้ว
ครับคุณผู้ชมฮะโอ้ดูสีนี่พอ
ดูสีแล้วนี่
โอ้สวยงามมาสีอ๋อไว้ประมาณทั้ง4ผลนี่นั่นเองใช่ไหม
ครับครับ
ครับครับคุณผู้ชมฮะ
4 5 5มีน้อยเอาไว้ 4 เยอะ
4 ถึง 5นะฮะเดี๋ยวช่อนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูช่ออื่น
ตอนนี้ประมาณ10 วันใช่ไหมครับ
ครับ
อีกไว้10วัน
ประมาณ10 วัน
อีกประมาณ10 วันก็เก็บได้เลยใช่ไหม
ครับ
โอเคเลย
แต่ถ้ารุ่นอย่างนี้ต้องประมาณ20
ครับ เดี๋ยวมาทางด้านนี้
กว่า
โอ้โห แถวนี้โอ้โหเพียบเลยขาวโพลนไปหมดมองไปทางไหน โอ้นี่ครับทางนี้ครับคุณผู้ชมฮะ เรามุดมาอีกวันนี้ตามมาดูกันถึงที่ <laughs> โอ้โห นี่ ยังเก็บไม่ได้ใช่ไหมคุณลุงโอ้โหนี่ช่อใหญ่เลยข้างหน้านู้น
ครับ
ยังเก็บไม่ได้ โอ้โหโซนนี้เยอะมาก ดกอย่างนี้ทั้งสวน
ทั้งตัวแล้วครับ
ครับทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ เราก็ไปร่องไหนก็เจออย่างนี้
ไปล่องไหนก็เป็นอย่างนี้ ติดถึงกิ่งถึงโคนต้นเลยครับ
ครับ
นะฮะ นี่ห่อไว้ถึงโคนต้นเลยครับติดทั้งหมด โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
ก็เยอะเพราะกอแก้วนี่แหละ
เยอะเพราะกอแก้ว โอ้โห เรื่องหนอนเรื่องแมลง
ก็เรียกว่าก็ดีเขารุ่นเขาเยอะเลยแหละ
ครับ
ดีขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ ดีขึ้นเยอะประหยัดไปด้วย
ประหยัดไปด้วย
นี่ปลอดเคมีไปด้วย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถือว่า เคมีนี่แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย
ก็เดี๋ยวก่อนว่าจะไม่ได้ใช้ไปช่วงนึง
ครับ
เพราะตอนนั้นที่ซื้อมาใหม่ๆก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผล
อ่าฮะอ่าฮะ
พอทดลองทีแรกผมก็ต้องใช้ก่อน
อ๋อใหม่ๆก็ไม่ไว้ใจอยู่
ใช่ไม่ไว้ใจ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้ไว้ใจแล้ว
<laughs> โอ้โหสุดยอดมากอ่าฮะอันนี้ใกล้จะเก็บแล้วใช่ไหมนะ
ใช่
อันนี้ดำนะ
ครับคุณผู้ชมว่าดูด้านนี้เดี๋ยวกล้องจับดูได้เดี๋ยวโอ้โหนี่แทบจะเห็นขาวไปทั้งต้นเลยนะถุงพลาสติกที่ห่อไว้ โอ้โห สวยงามมาก
เดินยากหน่อยนะเพราะว่าร่องมัน
ครับอ่ะ
กิ่งมันเยอะ
คุณลุงอยู่ตรงนี้ก่อนครับ อยากให้ดูทางนี้ก่อน ครับทีนี้คุณลุงครับหลังจากที่เราได้ใช้มา 3-4 เดือน พอใจไหมครับคุณลุง
พอใจครับ
ครับผมอยากจะให้คุณลุงได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศที่ทำสวนผลไม้หรือว่าพืชผักชนิดต่างๆในการใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลใช้แล้วเป็นยังไงครับเชิญครับคุณลุงครับ
ถ้าใช้แล้วได้ผลดีครับเกษตรกรก็ช่วยกันใช้เถอะครับ
ครับ
เพราะคุณภาพเขาดี
ครับ
ผมก็ไม่เคยได้ใช้ก็มาเจอเขาออกโฆษณาทีวีก็ลองมาซื้อมาใช้
ลองซื้อใช้ดู
ลองซื้อใช้โดยที่ไม่มีใครเขาอยากใช้กันไง ผมก็ลองเป็นคนแรกแถวนี้
แถวนี้ยังไม่มีใครได้ใช้
ไม่มีใครได้ใช้เลย
คุณลุงนี่ได้ใช้เป็นคนแรก
ใช่
ใช้แล้วเป็นไงบ้างโอเคเลยไหม
ใช้แล้วโอเคได้ผลไง
คุ้มไหมครับเนี่ย
คุ้มค่า
ประหยัดไหม
ประหยัดด้วย
ในโรคแมลงต่างๆเนี่ยมีรบกวนบ้างไหม
ก็มีมั่งนิดหน่อยแต่ก็ดีเรียกว่าประหยัดไปเยอะดีกว่าเยอะแหละพูดง่ายๆใช่ครับ
ดีกว่าเดิมดีกว่าการใช้เคมีทั่วไป ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ทั้งผู้บริโภคนะคุณลุงเนาะ
ครับ ครับ ปลอดภัยดี
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของคุณลุงเอ๋นะครับเกษตรกรผู้ปลูก ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับเป็นผลไม้ที่ เป็นความต้องการของตลาดนะครับในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลนะครับใช้แล้วชมพู่นั้นดีมากดกนะครับผลรสชาติกรอบดีไหมคุณลุง
กรอบ
สวยงามกรอบดี
เนื้อแข็ง
เนื้อแข็งดี
สีเข้าสีเต็มที่
ครับ สีสวยงาม
สีสวยงาม
ตลาดต้องการ
ตลาดต้องการ
ครับก็เป็นคำยืนยันของคุณลุงนะครับวันนี้ครับทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณคุณลุงครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลที่เรียกว่า2เกลอมหัศจรรย์ใช้แล้วชมพู่ของคุณลุงเนี่ยดีขึ้นทันตาเห็นครับขอบคุณครับคุณลุงครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ต้องถือโอกาสนี้ครับคุณผู้ชมลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมล่องเรือชมสวนกันสนุกเลยใช่ไหมครับผลผลิตช่างดกจริงๆทำให้คุณลุงเนี่ยต้องปิดลูกทิ้งไปบางส่วนครับเพื่อที่จะรักษาน้ำหนักของกิ่งเอาไว้เห็นแบบนี้สั่งซื้อกอแก้วนาโนไปเพียงแค่1ชุดเท่านั้นถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีแล้วก็คงจะต้องเหงื่อตกกันไปตามๆกันกับต้นทุนแน่ๆนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษต้องกอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล1ไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม